แม่หมอต้องมูให้ฝนไม่ตกนำสวดเดี๋ยวนี้ ต้องเลือกคนต่อก่อนคนไหนดวงดีคะแม่หมอ <laughs> เธอเขาให้เราขึ้นเขาไปไหว้ที่ไหนกันเหรอ เห็นเขาบอกมีอีก ตรงนี้เขาก็บอกว่าราคา 3,000 วอนนะคะ ให้เขียนชื่อแล้วก็คำอธิษฐานแล้วก็แขวน ซื้อไปฝากน้องๆที่ทีมไทย ส่วนอันเก่าก็คือใส่ห้อยไว้ห้อยไว้ข้างล่างห้อยเพื่อ Morning ค่ะ ในวันฝนตกฉ่ำๆเลย วันนี้นะคะ เราก็จะพาแม่หมอต๊อกแต๊กนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดคยองกีก็คือจะไปไหว้พระนะคะ วัดที่เรียกว่าขลังที่สุดในเกาหลี ซึ่งเอกก็ยังไม่เคยไปคือถ้าแม่หมอไม่มาเอกก็คิดว่าไม่น่าจะได้ไปอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทานอาหารกันเป็นร้านข้าวอบหม้อดินที่เตรียมไว้ แม่หมอต้องมูให้ฝนไม่ตกนำสวดเดี๋ยวนี้ ยังไงให้ฝนไม่ตก คนเป็นลักษณะของข้าวอบหม้อดินนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อร้านชื่ออะไรอะพังยูดิงใช่ไหม พังยูดัง เออพังยูดัก ตัว starter เขาก็จะเป็นขนมปัง whole wheat นะคะ ทานกับ mushroom นะคะ มี tomato แล้วก็ cucumber นิดนึง แล้วมี olive oil มาให้ด้วยนะคะ เราต้องทานก่อนเขาจะได้เสิร์ฟไปดูต่อ
คุณเอ๋คะนานๆที่จะหยุดนะคะ
นานๆทีมากแม่หมอมาต้องหยุด
ต้องหยุด
เราต้องมามูกับคนปัง
เออ
คนปังมาเราต้องมูตามคนปัง
นี่นะคะ
ว่า เราต้องปังตามแม่หมออันนี้ก็คือของพี่สั่งมาแล้วจ้ากุ้งทอดของ
แรง
ไม่อ้วนเราไม่กิน
โอเค
แล้วเราก็ต้องกินเป็นข้าวต้มนะคะ ก็คือเราต้องตักออกมาใส่อันนี้ก่อน
แล้วก็ olive ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งนางว่า
Sesame oil
แล้วเราก็เอาข้าวที่ทำข้าวต้ม ซึ่งเราอยากได้ข้าวต้มเยอะ ซุปนางคืออันนูนป่ะนางจะจำใช่
ใช่
คุณเมย์พาสมา
อ่ะคุณเอ๋ทำก่อน
ใช่เหรอ
ใช่นะเมื่อกี้นางบอกอยู่
สรุปเป็นน้ำชาสวยเลย
เป็นความประดิษฐ์ประดอยของคนเขา
ใช่แล้วเราก็ต้องปิดไว้ค่ะเป็นข้าวต้ม รส อันนี้นะคะ เราสั่งเมนูที่เป็นกุ้งทอดกับมัชรูมนะคะ น่ากินมาก ดีแล้วที่ทุกคนไม่สั่งเมนูเดียวกันว่าเราจะแชร์กับน้องไม่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นหมูใช่ไหม
หมูค่ะ
จริง
กับพี่เอก
พรุ่งนี้ตัดใหม่นะคะ ก็คือ คุณหมอเนี่ยได้ปรับซิลิโคนจาก 15 มิลเป็น
เป็น8
8 แต่ทีนี้เนี่ยความยาวของหนังในส่วนของคางอ่ะไม่สามารถแก้ไขได้
ที่มันหย่อนคอยลงมา
แต่ความยาวในส่วนของเหนียงอะแก้ได้คือเหนียงอะเย็บเก็บแล้ว แต่ว่าคางเนี่ยด้วยความที่สารเหลวและซิลิโคนชิ้นทุกอย่างมันทำให้หนังมันยืด
อ่า อืม
ถ้าหมอปรับซิลิโคนให้มันเล็กเกินอ่ะ
ค่ะ
มันจะย้วย
อืม
หมอก็เลยปรับซิลิโคนให้เหลือได้สั้นที่สุดที่จะไม่ย้วยก็คือ 8 มิลแต่ขยับจากด้านล่างมาด้านหน้า เพราะอันเก่าก็คือใส่ห้อยไว้ห้อยไว้ข้างล่างห้อยเพื่อ
มันลงไปข้างล่างอ่ะ
แล้วก็คือทำที่โรงพยาบาลเกาหลีด้วยนะจ๊ะ
เออ
คือถ้าอันนั้นน่ะเราไม่ได้ใส่ที่ยาวแล้วมันย้วยหนังมันก็จะไม่ยืดขนาดนี้ไงแล้วมันก็ใส่เราก็นานด้วย8 ปี
8 ปีนะคะ
มันนึกออกไหมแบบซิลิโคนมันชิ้นใหญ่แล้วก็ใส่ไว้ข้างใต้กระดูกคางอีกทีอ่ะจากใน CT scan ที่เราเห็นอ่ะมันก็เลยย้วยลงมาอย่างเงี้ยตอนนี้คุณหมอก็สามารถปรับเท่าที่จะปรับได้แต่ว่าเดี๋ยวจะหดสั้นกว่านี้นะคะ ตอนที่มันยุบบวมเพราะตอนนี้ก็ยังบวมอยู่เพราะปกติอ่ะถ้าใครมาทำศัลยกรรมคางอ่ะช่วงแรกอ่ะมันก็จะบวมอยู่แล้วเป็นไงคะเจ็บไหมอะไรไหม
ใช่ เอาจริงๆคือไม่เจ็บเลยทุกคนเอาจริงๆนะอันนี้พูดอย่างแบบไม่ตอแหลเลยหน้าเนอะอะไรเงี้ยไม่เจ็บเลยนะคะแต่ว่ามันจะต้องมีดูแลหลังผ่าตัดหน่อย
ใช
นะคะบาง่คนอาจจะแบบมึนยงมึนยาแต่รอบนี้แม่หมอไม่มึนเลยบางคนนะอยากจะใช้สูตรแม่หมอปรึกษาคุณเอได้นะคะ add on ได้วิตามินหลายตัวมากพี่เอ
หลายตัวมากอิ่มวิตามินตอนเนี้ยฉี่กลิ่นฟุ้ง
ปลื้ม อิ่มวิตามินฉีดจนแบบสุดๆไปเลยนะคะแต่อยากจะบอกนิดนึงว่าที่ผ่านมาน่ะกรรมฉันอาจจะเยอะนิดนึง8 ปีกว่าจะเจอคุณเอนะคะรอบนี้เจอคุณเอแล้วก็เลยสวยได้ดั่งใจอันนี้แค่6 วันทุกคนจ๋าแล้วหลายๆคนพี่เอเขาถามมาพอต๊อกลงรูปแล้วอะทุกคนที่มีปัญหาเหมือนกันคือสารเหลวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมาปรึกษาพี่เอก่อนได้ไหม
ได้ก็ต้องดูว่าอันไหนแก้ได้ไม่ได้ตรงไหนหมอก็จะบอกตามจริงเลยแต่ยังไงก็ตามเราสามารถทำให้ทุกคนอ่ะสวยหล่อขึ้นได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แบบไม่มีอันตรายแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์หลังจากนั้น
อืม เออ โอเคแล้วหลายๆคนมีคำถามอีกนะคะว่าที่โรงพยาบาลนานาที่แม่หมอมาทำเนี่ยนะคะหมอเนี่ยเชี่ยวชาญที่หมอทำเนี่ยอยากทำกับหมอคนเดียวกับแม่หมออย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่าเราเป็น specialist ทุกคนอยู่แล้ว
ใช่หมอมี specialist หลายด้านมากจะแนะนำคุณหมอที่เหมาะกับเคสนั้นๆนะคะใครอยากทำอะไรก็บอกได้เอจะแนะนำคุณหมอที่เหมาะเพราะว่าโรงพยาบาลใหญ่มากมีหมอกว่า30คนแล้วมีบุคลากรเกือบ500นะคะแล้วก็ตึกเราก็ใหญ่โตโอฬาร
อืม อืม ค่ะ อืม มากเพราะว่าไปใช้บริการมาแล้วนะคะพึงพอใจเขาจะมีสำรวจความพึงพอใจนะฉันคือไม่ตอแหลฉันพึงพอใจจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะคุ้มค่าทั้งค่ามาทำค่ามา consult ค่าอยู่ค่ากินคือทีมพี่เอดูแลดีมากอันนี้แบบไม่ได้อวยกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเพิ่งรู้จักพี่เอมาแค่ไม่นานตอนที่เจอกับตอนพี่ก้าวนี่แหละแล้วเราก็มา consult กันแล้วเราก็ตัดสินใจมาทำเลยเพราะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ไหวแล้วไงพี่เอเนอะว่ามันหย่อนมากพี่เอบอกว่าถ้าเจอตอนก่อนหน้านี้เจอตัวจริงเป็นๆน่ะที่ไม่ใช่ออนไลน์พี่เอจะให้หมอดึงหน้าเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่รอบหน้าไม่ต้องห่วงจับดึงแน่นอนไม่มีเหลือ
รอบนี้นะคะได้ความยกกระชับด้วยของใหม่ตัวใหม่
ใช่ซิลูเอต
ซึ่งตัวเนี้ยหลายๆคนอ่ะถามมาเยอะมากว่าแม่ร้อยไหมตัวไหนตัวนี้มันเด่นยังไงจริงๆพี่เอมีลงไว้ในช่องของพี่เออยู่แล้ว
ใช่
ยังไงก็อย่าลืมนะคะใครอยากจะศัลยกรรมตรงเป๊ะตรงปกนะคะอย่าลืมมาปรึกษาพี่เอ
ได้
Surgery นะคะ
มาชิมอาหารเรากันดีกว่า
ค่ะ
ให้หมอชิม อันนี้นะคะเราก็จะตักข้าวส่วนหนึ่งมาใส่ชามแล้วแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาน้ำซุปเทใส่แล้วแล้วก็ปิดฝาไว้เพื่อรอเป็นข้าวต้มตอนนี้เราก็กินข้าวสวยก่อนอ่ะงั้นแม่หมอกินของตัวเองสิว่าอร่อย
ค่ะ กินก่อนนะคะแล้วก็หลายคนบอกว่าทำหน้าแล้วกินได้เลยไหมคะกินทุกวัน
แผลในปากนะจ๊ะแผลในปากไหนใครบอกว่ากลัวแผลในปากนี่ของเอกกุ้ง
แผลในปากไม่ต้องกลัวเลยจ้ะหมอเย็บดีมากเวอร์ หมอเย็บดีเกิน อุ้ยแต่หมูเขานุ่มว่ะหมูเขาดูเป็นหมูแบบนุ่มๆอ่ะ
เผ็ดด้วยอร่อย ใครมาทำกับเอ๋อยากมากินร้านนี้บอกค่ะมีทีมงานพามาได้มันรส
แต่เอไม่พามาแล้วนะคะ เพราะว่าออกมานอกเมืองนิดนึง
ใช่
นะคะถ้าอยากให้คุณเอมานะคะต้องมีทีมมาทำศัลยกรรมสัก50คน
ไม่ขนาดนั้น
นะคะ แต่จริงๆทุกวันนี้ก็คือทุกคนติดตามพี่เอ๋เยอะมากเราก็แบบอุ๊ยดีใจที่เรารู้สึกว่าเราศัลยกรรมแล้วประสบความสำเร็จจริงๆเรื่องเลิกยามันก็สำคัญอย่างแม่เองอ่ะแม่ผ่าวันที่29พี่เอ๋เขาให้เลือกว่าต๊อกจะทำ27หรือ29นี่เลือก29แล้วให้เพื่อนทำ27แล้วตัวเองอ่ะภาวนาจิตภาวนาใจเพราะปกติทำศัลยกรรมนะเมายาสลบเมายาเบอร์ยานอนหลับตลอดเวลาแต่รอบนี้คือต้องบอกเลยว่าไม่เป็นอะไรเลย fresh มากดีดเป็นพิเศษด้วยทีมงานตกใจแม่หมอเดินกลับเองงงมาก วิตามินมันดีด้วยแหละพี่เอ๋
ใช่แล้วมันดี
วิตามินมันดีจริงๆทุกคน แต่อ่ะหลายๆคนเห็นหน้าผากเต็มอย่างเงี้ยโงเฮงดีปรับโงเฮงเนี่ยคือก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะมีรูป before ให้ดูนะคะ ก็คือหน้าผากตอกกับพี่เอ๋จำได้ไหมมันจะเป็นร่องลงมาอย่างเงี้ย
จำได้เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปฝาไว้ให้
มันเป็นร่องอย่างงี้ทุกคนแล้วโงเฮงไม่ดีเลยมีปัญหาเรื่องงานเรื่องบริวารอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย work เลยครับ แล้วทีนี้ก็มาปรึกษาพี่เอ๋พี่เอ๋ก็บอกว่าเราต้องปรับโงเฮงหน้าผากด้วยซึ่งนอกจากนางจะเป็น specialist ด้านเรื่องของศัลยกรรมแล้วรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเรื่องโงเฮงก็สำคัญแล้วพอมาเจอแม่หมอแม่หมอรู้สึกว่าพี่เอ๋อธิบายถูกจุดมากแล้วก็หมอ
มีคนเขาบอกว่าคนสวยโง่เฮงดีเสมอ
ใช่แล้วดูหน้าผากสิหน้าผากเกิดจากอะไรคะพี่เอ๋เกิดจากการฉีดไขมันสเต็มเซลล์
ใช่ถูกต้องก็คือคุณหมอเกลี่ยให้เรียบไม่มีตรงไหนบุบแต่ตอนนี้เต่งตึงมาก
เต่งตึงมากแล้วหมอเกียรติเลิศมากคน
เมื่อวานดิฉันก็แอบทำหน้าผากมาเหมือนกันเห็นไหมมีพลาสเตอร์สองจุด
จริงเหรอ แรงมาก
เห็นไหมหน้าผากเต่งตึงเหมือนกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
เธอเราแบบทำแบบไม่ต้องหลับได้ไหม
ปังสู้แม่หมอไม่ได้
จิ้มเลย
เราไม่เน้น ตอนนี้เราไม่เน้นเก่งเราเน้นเฮงชีวิตเราจะได้สบายเราแก่แล้ว
ขมับไม่ได้เลยนะทุกคนถ้าใครฟังอยู่นะคะใครที่เป็น FC คุณเอ๋นะคะ ขมับตรงนี้บุ๋มเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเงินไม่เข้านะคะร่องแก้มตรงนี้นะคะถ้าหย่อนคล้อยเนี่ยบริวารไม่ดีนะความรักไม่ดีนะคะหน้าไม่ยกนะคะหน้าไม่ยกตรงนี้คือสุขภาพไม่เลิศ นะคะ ตาไม่เปิดตาตกหางตาตกนะคะ อันนี้คือทั้งความรักและเงินไม่ดีเลยนะคะ แล้วใครบางคนมีเส้นตรงนี้ ตรงนี้นะคะมันทำให้เราเจอแต่ปัญหาเรื่องความเครียด ดังนั้นอันเนี้ยคือปรึกษาคุณเอด่วนถ้าเราสังเกต
สรุปว่าเราต้องสวยค่ะ
<laughs>
สรุปง่ายๆคนสวยโหงวเฮ้งดีไปเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต่อไปที่วัด ซึ่งเป็นวัดที่ขลังที่สุดในประเทศเกาหลีมีเศียรพระใหญ่มาก แล้วก็น้อยคนไทยมากที่จะได้รีวิวที่วัดนี้เดี๋ยวไปต่อกันที่วัดเลยค่ะ ฝนตกฉ่ำมากทุกคน เราถึงแล้วนะคะ วัดวูจองซา สวยมาก เอาจริงๆ ชมบรรยากาศก่อนมา อันนี้คือเขียนชื่อเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวท่านจะไม่รู้ว่าใครทำนะคะ คนอื่นเขียนไหมไม่รู้แต่เราเขียน เราต้องมีไฟแช็กด้วย
เราต้องต่อจากชาวบ้านแล้วแหละพี่เอก
ฮะ
จริงเพราะไฟแช็กมันไม่ติด
อ๋อโอเค เราจะต้องเลือกคนต่อก่อน คนไหนดวงดีคะแม่หมอ <laughs> เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพรก่อนยาวประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่วิวทางนั้นได้เลยนะคะ เราก็มาที่อีกจุดหนึ่งนะคะของวัดอะไรนะวูจองซา ตรงนี้เขาก็บอกว่าราคา 3,000 วอนนะคะ ให้เขียนชื่อแล้วก็คำอธิษฐานแล้วก็แขวน แต่กำลังดูอยู่ว่าซื้อที่ไหน คิดว่าซื้อที่ตึกนี้นะตามมาเร็ว คือจริงๆทุกคนถ้าฝนมันไม่ตกวันนี้มันคือดีมากธรรมชาติเองเป็นคนชอบธรรมชาติมาก เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเรากลับไปเราจะปังแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันปังจริงๆแล้วก็ไกลแค่ไหนเราก็มาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการมูในทุกวัดของเกาหลีให้ฟังดีกว่า หัวเปียกเริ่มโทรมวัดใหญ่มากทุกคนชอบกระดิ่ง อันนี้คือเป็นจุดซื้อของมูต่างๆ เอจะมีปัญหาที่เอเป็นคนข้อมือเล็กมากเล็กแบบ 12.5 เซนก็เลยใส่อะไรไม่ได้เมื่อกี้กำลังลองอยู่ แต่เส้นนี้สวยมาก เดี๋ยวนะนี่เส้นนี้ เอชอบไหม ซื้อไปฝากน้องๆที่ทีมไทย สวยอ่ะ น่ารักมากเหมือนลูกปัดเด็ก ดีไหม มีให้มูแค่นี้ เธอของมูที่นี่เยอะสะใจมาก ข้อมือก็คือเล็กสะใจมาก เราซื้อของแบรนด์เนมยากมากแต่เราซื้อของมูง่ายมาก เราเอาไปห้อยกับอะไรดีอะห้อยที่ห้อง ห้อยประตู สวยหลายสิ่งนะ ชอบอะเธอ มันดูแบบของเขาเยอะอะใช่ นี่ดีกว่าน้ำเต้า อ๋อเขาให้ไปทางนี้ โห สวยมาก มาเร็ว ว้ายได้ดู ว้าย สวยมาก เธอเขาให้เราขึ้นเขาไปไหว้ที่ไหนกันเหรอ เห็นเขาบอกมีอีก บอกไปดูก่อนว่ามีอะไร ลงเขาค่ะที่รัก ลงดีๆนะคะ ห้ามลื่นพี่พยายามอยู่ เราควรลงทางเดิมแหละพี่ว่ามันปลอดภัยสุดแล้วอะ